เอาละครับผม วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่ได้นำกดเข้าเกมเลยนะครับ เอา 50M ไปเลยนะครับ ผมจะมาเล่นสักตาสองตานะครับวันนี้ เอานะครับ นี่นะครับลุ้นการ์ดก่อนนะครับ นี่ครับได้แล้วครับการ์ดฟ้า เอาเริ่มเกมเลย ไปกันเลย โอ้โหตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกัน มีฟองสบู่ด้วยนะครับ โอ้โห แต่ว่าเขาจะเทพกว่าผมนะครับ ดับเบิล10 ดับเบิล12 ดับเบิลสักหนึ่งทีกันครับ ไม่ครับตกลง โอ้โห นี่ทำผมอย่างนี้ครับ ข้างหลังผมไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โหดูของเขาสิครับ ทำเป็นเล่นไป นี่ถ้าผมสร้างมันจะมีโอกาส ที่ว่าจะ กลับไปจุดสตาร์ทนะครับ อ๋อลองดูนะครับไม่ครับไม่ วัดกันไปเลยครับ โอ้โห ของเขานะครับออก แน่นอนนะครับ เป็นตัวละครที่ น่ารักดีนะครับของเขา เอาละครับมาลงที่ผมแล้ว แล้วก็ไม่ราดออกนะครับกักขังนะครับ ครับผมจะไปแค่นี้นะครับ นี่ครับ หนึ่งครั้งขายเมืองเลยนะครับ กู้นะครับ ไปแล้วเพิ่ม12ไปครับ โอ้โห ได้แค่10ครับ ทำไมใจร้ายกับผมอ่ะ คุณใจร้ายกับผมมากเลยนะครับ ครับจุดสตาร์ทเงินเดือนเพิ่ม โอ้โห นี่ถ้าเขามีดูดนี่ผมตายเลยนะครับ สักหน่อยไหมครับ 10ไปครับ 8แล้วครับ เขาเป็นคนที่แปลกๆนะครับคนนี้ โอ้โห ทำเป็นเล่นไป ของก้อนที่เปอร์เซ็นต์ออกค่อนข้างมากนะครับ และผมก็จะไม่ย่อท้อนะครับ เปิดวาล์วน้ำไปตรงนี้เลย นี่นะครับ ความสามารถออกนะครับ เอาครับ นี่ครับ ชนะแล้วครับ หวังว่าผมจะไม่เล่นเลยนะครับแบบนี้ ไม่รู้จะเอาไว้ไปทำไม ผมก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะอยากเล่นสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะ ได้มานิดเดียวครับ ธนาคารเล่น ผมเบื่อนะครับเกมแบบนี้ ผมจะมีเครื่องรางนิดหน่อยแต่ก็ สามารถชนะไม่ได้ครับถือว่า ปาฏิหาริย์นะครับ ครับ จบการทำคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ